กีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนครั้งที่ 17 ที่เมืองปาเลมบังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันเทนนิสในวันสุดท้าย นักหวดลูกสักหลาดไทยเข้าชิงชนะเลิศครบ 5 รายการ โดยเป็นการพบกันเองถึง 2 รายการ เริ่มที่ชายเดี่ยว ปรัชญาอิสโรในเสื้อขาว เอาชนะรุ่นพี่วริศสอนบุตรนาคด้วยคะแนน 6-4 ทั้ง 2 เซต คว้าเหรียญทองที่ 2 ต่อจากทีมชาย ซึ่งนิสิตปี 1 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ดีใจกับแชมป์แรกในกีฬาอุดมศึกษาอาเซียน และตั้งเป้าไต่อันดับโลกในการเล่นอาชีพปีหน้า
เริ่มแข่งปีหน้าก็เริ่มแข่งขัน แมตช์ฟิวเจอร์เหมือนเดิมครับรอแข่งแมตช์ที่ไทยอย่างเดียว ครับ ก็ ในปีหน้าก็ อันดับ ranking ก็ขอสักอยู่ 1 ถึง 500ของโลกครับ
ทางด้านหญิงเดี่ยวชมพู่ทิพย์จันดาเขตน้องใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตวัย 18 ปีในเสื้อสีดำดวลกับนอดินจากมาเลเซีย ผลล่าสุดในเซตแรกชมพู่ทิพย์ตามหลังอยู่ 3-4 เกม นอกจากนั้นในเวลาเดียวกันก็กำลังแข่งขันประเภทชายคู่ ซึ่งทีมไทยนั้นเข้าชิงกันเอง ส่วนหญิงคู่กับคู่ผสมเจอกับเจ้าภาพอินโดนีเซีย ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมบาสเกตบอลไทยล่าสุดมีอาการท้องเสียเพิ่มเป็น 5 ราย ซึ่งนายปรีชาประยูรพัฒน์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยกำลังหารือกับสภากีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนและทางเจ้าภาพเพื่อแก้ปัญหาเรื่องอาหารสำหรับนักกีฬาที่พักในโรงแรมดูต้า เบื้องต้นทีมไทยจัดเตรียมอาหารรับประทานเองระหว่างรอดำเนินการ นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพ นิติพันธ์สมบุตรรายงานจากประเทศอินโดนีเซียครับ